นี่ฮะ สวัสดีครับ กระบะเก่าครับ ถอดออกมาจากรถกระบะ มันเป็นดำอยู่นั่นเนี่ย ไอ้ก้านปากนกแก้วอะ ถอดออกมาจากดำอะ เจ้าของเขาเปลี่ยนใส่กระบะ เป็นไอ้กระบะทาทาครับ เจ้าของบอกขายครับนี่ ขายประมาณ 10,000 ครับ กระบะ ทั้งลูกกรงนี่เลย โอ้ ลูกกรงดีอยู่ครับ แหม <laughs> มัวแต่คุยกันเลยก็ได้ชนเสา นี่ครับ ยังสวยอยู่ครับ ยังไม่มีสนิมนะ นี่ กระบะเขามีไอ้อะไรวะ พื้นอะ ปูพื้น นี่ครับ แต่งแล้วล่ะ เวลายกดำก็เปิดตัวนี้ นี่ไป ไม่รู้ช่างไหนทำอะ ก็พอใช้ได้ครับ นี่ อ่ะ นี่ครับ ของเก่าเขา เอาถอดออกขายครับ เดี๋ยวพามาดูของใหม่ครับ ที่ช่างใหญ่เขาทำกระบะ ดำมันมีอยู่แล้วครับ เรายกกระบะทาทาขึ้นไป แล้วก็ยึด หาตำแหน่งยึดครับ นี่ครับ ก็พอดีครับ กำลังสวยดี ไม่ออกมากอะ เนี่ย ออกข้างไม่มากครับ พอดีพอดีอะ แล้วก็ช่างก็แต่งทำกันนี่ ก็เดี๋ยวไล่เกียร์ครับ ไล่เกียร์ จะทำสีอะ ตัวนี้มันเป็นโค้งรอยขอบล้อเก่าเนาะ เราก็ตัดเอาเหล็กมาแปะครับ นี่ เอาเหล็กมาปะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะโป๊แล้วก็ทำสี ดำมีอยู่แล้วครับ ของเขา เขาใส่ดำมาก่อนแล้ว ถังน้ำมันย้ายมาอยู่ข้างหลังครับ เอาก็มาแต่งใส่ครับ ใส่เป็นโครง 3 นิ้วครับนี่ เหล็กรางน้ำ 3 นิ้วครับ กำลังทำไอ้ปากนกแก้วอยู่ครับนี่ ยังไม่เสร็จ มีช่างทำงานคนเดียวครับ นี่ครับ ก็แต่งไว้ก่อนครับ นี่เหล็กเสาครับ แข็งแรงครับ แล้วก็พื้นกระบะให้มันเสมอกันกับตัวนี้ครับ แต่งออกมาให้มันเสมอกันครับ แล้วก็ตัดเหลี่ยมเข้าไปครับ เราจะใส่ตรงๆมาเลยมันไม่สวยครับ หักเหลี่ยม 45 องศาแล้วก็ดัดเข้าไปให้มันเป็นมิติครับ นี่ก็แต่งเพิ่มอีกฮะ เดินวนไปวนมานึกอะไรจะแต่งอะไรได้ก็จะแต่งเพิ่มอะ นะโอเคแล้วกระบะครับกระบะเปิดได้ครับนี่ เปิดได้ทั้ง ฝาข้างแล้วก็ฝาท้ายแล้วก็ทางนี้ครับเวลายกดำก็เปิดได้ เนาะ ดำก็เป็น ดำไฟฟ้านะ ไหนอะดำ โอ้ โฟวิว โอ้มีสโลว์ด้วย โอ้น่าจะเป็นเกียร์แต่งครับไม่น่าจะใช่เกียร์มาแล้วนี่ เปลี่ยนเกียร์มา เป็นเกียร์แต่งครับโอ้นี่ไงดำ ไฟฟ้าดำไฟฟ้า เดี๋ยว ยกดำได้ไหมเนี่ย โอ้ยกไม่ได้ถอดแบตออกครับ ไม่รู้ข้างหลังยังไม่เสร็จหรือมั้ง ถ้าเสร็จแล้วก็น่าจะยกได้อยู่ นี่ก็จะเป็น มอเตอร์ทดสอบไดครับตัวนี้ เอามาล็อกแล้วก็เปิดมอเตอร์ ดูเช็คดู ช่างอูนี้ไม่มีแอมกิฟแอมนะ ใช้ ตัวนี้เลยหัวเทียน จี้ดูเลยไปออกหรือไม่ออก นี่ก็เป็นลมอ่ะ จะแกะเลือดดำต้นไม้เลย เลย เลือบ้าน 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 บอกปิงรุด เดี๋ยวตอนเสร็จเดี๋ยวจะพามายกดำให้ดูอะ เดี๋ยวก็รอช่างสีมาทำสีด้วยฮะ เดี๋ยวจะเจียรอครับนี่ เจียเก็บ เอาครับ ประมาณนี้อ่ะ นี่ครับ โอ้ เครื่อง นี่เครื่องคันนี้ทำไมมันเครื่องใหญ่เนี่ย ดู อะไรเนี่ย เครื่องมันไหมเนี่ย อ๋อประมาณนี้กันครับ ก็เดี๋ยวถ้าสนใจ กระบะแล้วนะเดี๋ยว ติดต่อมาได้ครับของอะไรเนี่ยนิสสันครับ นิสสันตอนเดียว ตอนเดียวนะครับ ไม่มีแคปนะ นิสสัน นิสสัน อะไรเนี่ย อ่านไม่ออก ประมาณนี้ครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ